เหรียญหลวงปู่ศุขนะครับ วัดปากคลองมหาขามเฒ่านะครับ นี่จะเขียนไว้ว่ารุ่นแรกนะครับของศาลบนนะครับ ด้านหลังจะเป็น เสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ซึ่งเป็นศิษย์เอกของท่านนะครับ ออกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับผม นี่เรียกว่ารุ่นรักแผ่นดินนะครับ มีตอกโค้ดบริเวณนี้นะครับ นี่เราลองมาส่องกันดูนะครับ นี่ ก็ออกแบบให้ มีความคล้ายกับเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่ศุขนะครับ นี่ก็เป็นท่านั่งห้อยมือแบบนี้นะครับ นี่อยู่บนอาสนะนะครับ แล้วก็มีโบตรงนี้นะครับ ในโบนี้ก็จะเขียนว่ารุ่นแรกนะครับ นี่ รายละเอียดเส้นนะครับ คมชัดนะครับ พื้นเหรียญมีความเรียบตึงนะครับ นี่เส้นด้านข้างขอบเหรียญนี่ก็ปรากฏเส้นรัศมีเล็กๆๆๆนะครับ มาจากการปั๊มนะครับ ปั๊มกระแทกของบล็อกกับโลหะนะครับ นี่ตัวอักษรนะครับ มีความคมชัดนะครับ นี่ พระครูวิมลคุณากรนะครับผม วัดปากคลอง มะขามเฒ่านะครับ นี่ตัวอักษรต้องคมชัดแบบนี้นะครับ พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับ นี่สังเกตด้านข้างนะครับ จะมีเส้นรัศมีเล็กๆๆๆเนี่ยนะครับ อยู่บริเวณรอบๆข้างข้าง เหรียญรอบๆเลยนะครับ นี่ใบหน้าของหลวงปู่ศุขนะครับ นี่มีเมตตาด้วยนะครับ นี่ นี่นะครับผม ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านหลังนะครับ จะเป็นกรมหลวงชุมพรนะครับ เสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ เขียนไว้ว่ารุ่นรักแผ่นดินนะครับผม ศาลบนนะครับ แล้วก็ตอกโค้ดไว้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องกันดูนะครับ นี่ ใบหน้าของเสด็จพ่อกรมหลวงนะครับ มีความคมชัดนะครับ นี่ดูนะครับ มีคิ้วแล้วก็มีไรผมนะครับ คมชัดมากนะครับ นี่ พื้นเหรียญนะครับ มีความเรียบตึงนะครับ นี่ดูเครื่องราชของเสด็จพ่อนะครับ คมชัดนะครับ รายละเอียดคมชัดเจนมากนะครับ นี่ พื้นเหรียญนะครับ มีความเรียบตึงนะครับ ไม่เห็นสังเกตนะครับ ด้านข้างเหรียญนะครับ เหมือนกับด้านหน้านะครับ จะมีเส้นรัศมีเล็กๆๆๆเลยนะครับ นี่ ตัวอักษรนะครับ คมชัดลึกนะครับ ดูนะครับ เป็นแท่งเป็นฉากเลยนะครับ นี่ มาดูหูเหรียญนะครับ หูเหรียญก็จะมีเนื้อเกินอยู่นิดนึงนะครับ นี่ ขอบข้างนะครับ นี่เป็นข้างปั๊มนะครับ ค่อนข้างละเอียดแล้วครับ เทคโนโลยีเครื่องปั๊มสมัยพศสองพันห้าร้อยสี่สิบกว่านะครับ ค่อนข้างจะละเอียดแล้ว แต่ก็จะมีรอยฉีกขาดนะครับ นี่ปั๊มเกินครึ่งนะครับ เหรียญนี้แล้วก็ฉีกขาดนะครับ นี่ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ปั๊มนะครับ กินครึ่งแล้วก็กินเกินครึ่งนะครับเหรียญนี้ แล้วก็ฉีกขาดนะครับ นี่ เหรียญรุ่นนี้นะครับ พิธีปลุกเสกยิ่งใหญ่นะครับ ผม สร้างน้อยนะครับ ไม่ค่อยพบเจอเหมือนกันนะครับ พิธีปลุกเสกก็ได้หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมนะครับ หลวงพ่อลำไยวัดทุ่งลาดย่านะครับ หลวงพ่อสวัยวัดปรีดารามนะครับ หลวงพ่อพัน วัดสายขาวนะครับ หลวงพ่อทิมวัดพระขาวนะครับ แล้วก็หลวงพ่อบุญมาวัดถ้ำพงพางนะครับ ร่วมปลุกเสกนะครับ สร้างน้อยหายากเหมือนกันนะครับ แต่ราคาเล่นหาก็ อยู่ประมาณหลักพันต้นๆนะครับ ชั่วโมงนี้ นี่ถ้าใครเจอสวยๆก็น่าบูชาน่าสะสมนะครับ ชอบคลิปแบบนี้นะครับ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงนะครับ นี่แล้วพบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ